สำหรับอะไหล่นะครับ ตรงไหนที่มันมีประเด็นนะครับที่จะเกิดข้อผิดพลาดในการเลือกดูในการเลือกอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือจะเป็นลูกปืนล้อหลังในตระกูล CRV นะครับตั้งแต่ปี 07 นะครับว่ามันจะเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพราะว่าเคสนี้ก็เจอกันเป็นประจำๆอยู่นะครับ นี่ก็คือลูกปืนล้อหลังใน CRV นะครับ ที่ผมจะบอกก็คือวันนี้นะครับ ก็คือลูกปืนล้อหลังรุ่นนี้มันจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ หลักๆที่ว่าเจอนะครับ ก็คือเป็นรุ่น 2WD และ 4WD นะครับ บางที เรามีการไปสั่งนะครับ แล้วไม่รู้ว่าเราสมควรจะดูแบบไหนยังไงนะครับ เราก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 2WD เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงเนี้ยมันจะไม่มีรูแบบนี้นะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีรูทะลุไปนะครับ ถ้าเกิดเป็น 2WD เนี่ยมันจะไม่มีรูนะครับ ถ้าเกิดเป็น 4WD ก็คือเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รูมันจะทะลุไปแบบนี้เพื่อจะสอดหัว เป็นเฟืองขับไปนะครับ ตรงนี้ก็ มันจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เวลาเราไปเลือกดูนะครับ ถ้าเกิดเราใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเราไปเอารุ่น 2WD มาเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะใส่ได้นะ เราก็เอามาฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราเจออะไรผิดแปลกปุ๊บเราก็จะมาฝากเตือนให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาการไปเลือกดูนะครับ จะได้ไม่ต้องเกิดข้อผิดพลาดแบบที่ผมกำลังบอกเพื่อนๆนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกปืนล้อหลัง CRV นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้รับชมคลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมหรือใครอยากจะให้ รีวิวตัวไหนก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ อะไรที่เรามีอยู่แล้วก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณอีกหนึ่งรอบนะครับผมขอบคุณมากครับ